ผมจะปล่อยให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปนะครับผม
ของเล่นเยอะ
ไม่เป็นไรโอเอซิสสามารถทนเลือดรอบไม่ได้นะครับ
นี้อะไรอ่ะเขามากันเยอะจังเลย
เพราะว่าเจ้าของโอเอซิสก็เป็นศิษยาภิบาลของที่วัดนี้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่คือเจ้าของโครงการ
อ๋อเขามาเป็นกลุ่มอ๋อ เดี๋ยวเรา เดินไปข้างหลังแป๊บนึง
นะซึ่งเป็นเจ้าของก็จะเป็นศิษยาภิบาลของศาสนวิหารนะครับ อ้าวทีนี้ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ นะฮะด้านในนะครับผมจะแจ้งประสงค์สำหรับการเข้าเยี่ยมชมศาสนวิหารซึ่งเป็นอาสา
Robinson.
ก็คือด้านในนะครับ
เขาว่าอะไรนะอู
หึ
Oh,
นะครับแต่ขอเป็น
เขาจะขอซื้อไอ้ตัวเนี้ยของโดเขาบอก
2 นิ้ว
yeah.
เขาไอ้วัดเขาบอก
ขอซื้อหรือว่าซื้อ ที่ไหน
What did you mean?
Where?
You want to
Yeah, I want to buy this, but where I can buy
อ๋อเขาซื้อที่ไหน
อ๋อ
Robinson?
he buy Bangkok.
Ah, Bangkok, not here.
Yeah. No,
Okay,
we just traveling.
okay.
Okay, bye bye.
Thank you.
อยากได้ที่อยากซื้ออันนี้แต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหน
นึกว่าจะไม่รอด มา
ให้เลยเอาไหมล่ะเดี๋ยวแกะให้เลย
เอาเหรอเดี๋ยวสปอร์ตมา
เขาถามหากล้องหรือเปล่า
ถ้าหากล้องไง
เขาอยากได้ไงเออเขาพอดีเออ
เขาอยากได้
สวยจังเลยอ่ะแค่มาตรงนี้เถอะ
ก็พระเทศ
เขาคอยตรงข้างหน้าให้เจนดิ
นะครับ แต่ก็ในพุทธศาสนาบาทซึ่งไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในนะครับมองกล้องอยู่ ก็ขอนะครับ เพื่อจะไม่แล้วก็อีกที่ให้ก็คือเป็นพระศาสนวิหารนะครับซึ่งจะเป็นไว้สำหรับพระสงฆ์ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับ เวลาที่ทุกท่านเดินวนเวียนอยู่รอบๆศาสนวิหารนะครับ จะเห็นเส้นเชือกที่ระโยงระยางลงมาจากด้านบนนะครับ3เส้นไม่ต้องกลัวนะผมไม่เห็นนะครับ มาอยู่ที่นี่เห็นเส้นๆสวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเดินปุ๊บมันจะเป็นสัญญาณบอกเราว่าถนนมีเสามานะครับ แล้วก็ภาวนาประมาณ 3-4 ชั่วโมงในระหว่างระหว่างทาง นะครับคราวที่แล้วมีนักท่องเที่ยวมาสลัดสบายกาหมดเลย เฮ้ยเมื่อวานยังเห็นเจ้าอาวาสอยู่เลยวันนี้เจ้าอาวาสตายแล้วมาสลัดสบายกาสองไหม ก็ทะเลาะกัน ตกลงคุยกันหามานะครับ วันนี้นะครับผมเป็นกรณีพิเศษสำหรับทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับขอเรียกได้เลยว่าถ้าของเราไม่พอนะครับ ปกติการเข้าเยี่ยมชมศาสนวิหารนะครับ ก็คือเรื่องของกางเกงขาสั้นนะครับ เสื้อที่ถูก
ไป
นะครับ
เดี๋ยวถ่าย
ยังไม่สุภาพนะครับ ก็คือในเรื่องของการเคารพ